จากการที่น้องเปา พี พี Dream หรือว่าที่เรารู้จักกันในนามของน้องลูกโป่งนะครับ แห่งซิทคอมเรื่องบ้านนี้มีรัก ท้าผมมาให้ Ice Bucket น้องท้ามาพี่ก็จัดให้ครับเพื่อการกุศลครับ นี่ครับ โอ้โห โอ้ย แคมเปญนี้นะครับที่เขาให้เราทำแบบนี้เนี่ย ก็เพื่อที่จะให้เราได้รับรู้ถึงความรู้สึกของผู้ป่วยที่เป็นโรค เอ่อ เอ แอล เอส นะครับ หรือว่า ชื่อภาษาไทยคือ โรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะครับ ก็ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเห็นใจมากก็อยากจะให้ช่วยกัน บริจาคกันมาเยอะๆนะครับ ผ่านองค์กรใดก็ได้นะครับ ที่คิดว่าเชื่อถือได้ ผมก็จะขอท้าต่อไปอีกสามคนนะครับ ก็คือ <laughs> คนที่หนึ่งยอดบอดี้สแลมครับ คนที่สองบอมเลโทสเปกนะครับ คนที่สามก็คือเออีโบลาก็มาดูกันว่าน้องๆจะกล้าไหม